ค่ะ วันนี้เราพักเรื่องวัสดุก่อสร้างรถมิกสันไทยไว้ก่อนนะคะ เราจะมาเอ่อ
เป็นสาวคาเฟ่นะคะวันนี้อ่า
สายชิลนะคะ
เป็นมุมของหน้าบ้านจ้ะมุมน่ารักน่ารักของผู้หญิง
จากคาเฟ่เราก็จะอยู่ที่หน้าร้านเลยนะคะ
วันนี้
ป้ายปุ๊บก็เป็นร้านกาแฟเลยค่ะ
ร้านกาแฟอยู่ข้างหน้าร้านวัสดุอยู่ข้างหลังนะคะ
บอกดีวันนี้เราจะทำอะไร
วันนี้เราจะมาทำกาแฟ
เราลาเต้เนาะ
ลาเต้ค่ะ เป็นกาแฟสดนะคะ
โอเค มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
เอ่อเดี๋ยวเราจะบอกคร่าวๆนะคะ นี่ค่ะสั่นนิดนึงนะคะ พอดีปิดร้านไปแปดเดือนแล้วค่ะ กลัวลืมสูตรค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมา รื้อฟื้นหน่อยนึง
ใส่น้ำแข็งไปก่อน
โอเคใส่รอ ใส่ข้นๆนิดนึงนะคะ
เจ๊นุ่มทำอะไรคะ
กรองกาแฟนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราสักครู่
เจ๊เหน่งมือปั่นค่ะ
วันนี้เป็นมือปั่นค่ะ โอเค ปึ๊บ เทนมรอนะคะ
เจ๊เหน่งช่วยเจ๊นุ่มหน่อยค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นหวานน้อยนะคะ เพราะว่า คนทานทานหวานน้อยค่ะ สัก สักยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ
ยี่สิบห้าก็ได้นะ
ยี่สิบห้าก็ได้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะจืดไป ปกติก็คือจะสามสิบสี่สิบแล้วแต่คนชอบบอกได้สั่งได้
อ๋ออันนี้สูตรหวานน้อย อันนี้สูตรหวานน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หวานน้อยค่ะ
โอเค
ซึ่งก็หวานอยู่นะคะ
มา
โอเค ใส่ Coffee-mate นะคะใส่
ไปแล้ว
Coffee-mate ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นปั่น แล้วก็ตามด้วย นมข้นจืด กี่นะ
อันนี้อ่า
สามสิบ
อันนี้สามสิบมิลลิลิตร
อันนี้สามสิบมิลลิลิตรนะคะ เพิ่มความมันเข้าไป
อ่าแล้วก็นมเมจิสี่สิบ
โอเค ตามด้วย
นมเมจิ
นม นมสด สี่สิบมิลลิลิตรนะ บอกคร่าวๆก็คือจะบอกหมดแล้วนะคะ
เพลงไม่ได้นึงเอาอะไร
เดี๋ยวตั้งนาน
อืม
โอเค
อันนี้ขอปั่นได้เลย
เราจะปั่น
เดี๋ยวใส่เลยนะ
ที่สามสิบห้า วินาที กำลังพอดีนะคะ เสียงดังหน่อยนะ โอเค ได้แล้ว
อ่า ได้ออกมาแล้วหนึ่งแก้ว ลาเต้ปั่นสูตรหวานน้อย
แก้วที่สอง
เจ๊นุ่มทำอะไรต่อคะ
อันนี้เป็นเมนูเผือกปั่นนะคะ
เผือกปั่น
ไม่ใช่เย็นหรอ
ปั่น
อันนี้ยามว่างๆแม่ค้ากลัวลืมสูตร
เสร็จเรียบร้อยหนึ่งแก้วนะคะ
อ่า ได้แล้วหนึ่งแก้วค่ะ
เป็นลาเต้หวานน้อยนะคะ
อืมแต่น้ำแข็งเอา
เอ๊ะจะเป็นนมจืดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช้นมของเมจินะคะ ร้านส่วนใหญ่ก็จะใช้เมจิเลย
เจ๊นุ่มไม่เห็นบอกเลยว่าใส่อะไรบ้าง
ความรักค่ะ บอกอ่าบอกมุกยิบนิดนึง
ไม่ใช่เลยค่ะจำสูตรไม่ได้ค่ะ
จำได้ค่ะ
รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ
อ่ะเอาน้ำแข็งใส่ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปปั่นกันเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้จะเป็นเผือกปั่น อันนี้หวานมากหวานน้อยคะ
อันนี้หวานหวานปกติ
ปกติค่ะ
หวานปกติ อ่ามือปั่นเตรียมพร้อม
สามสิบห้าวินาทีเหมือนเดิมค่ะ หรือใครอยากได้ smooth กว่านี้ก็ต่อได้อีกค่ะ
อ่าเรียบร้อยนะคะอ่า
ได้แล้วอีกหนึ่งแก้ว
เสร็จเรียบร้อย
โอ้ดูดูดูแม่ค้าเซียนมากเลยนะ
ค่ะแน่นอน
ถึงจะหยุดไปแปดเดือนแล้วก็ตาม
<laughs> หยุดแปดเดือน
จะปีหนึ่งแล้ว แล้วโควิดก็เพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวก็หายแล้ว เดี๋ยวก็ได้เปิด
อันนี้เป็นเอ่อเมนูสวค่ะ
สูงวัย
สูงวัยสูงวัยจะชอบค่ะเผือกปั่น
ละมุนนะคะ แล้วก็หอมมาก โอ้โห
แต่งหน้านิดนึง
โอ้น่ากินมาก
นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
วันนี้เรามาทำให้ดูแค่สองแก้วพอนะคะ เดี๋ยววันหลังจะไม่ได้มาอีก
อันนี้หนึ่งร้อยทับหนึ่งคาเฟ่จ้า
ค่ะ ฝากฝากคาเฟ่
โอเค
โอเค
หน่อย เออเราฝากคาเฟ่ก่อน
เอ่อฝากติดตามที่หน้าเพจหนึ่งร้อยทับหนึ่งคาเฟ่นะคะ ตอนนี้ยังปิดอยู่นะคะ ฝากติดตามวันเปิดร้าน ได้ที่หน้าเพจค่ะ โอเควันนี้เราไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ